สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปชมสนามในไทยลีกสามของบ้านเราว่าจะมีความสวย ความงาม และความจุเท่าไหร่กันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปชมกันเลย สนามเหย้าของแต่ละทีมในไทยลีกสามฤดูกาล สองห้าหกห้า สองห้าหกหก ก็มาเริ่มกันที่โซนภาคเหนือ สนามที่หนึ่ง สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลก สนามกีฬาแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา ตำบลหัวรอ อำเภอเมืองพิษณุโลก เป็นสนามกีฬากลางแจ้งประจำจังหวัดพิษณุโลก สำหรับจัดการแข่งขันฟุตบอลประจำจังหวัด และเป็นรังเหย้าของพิษณุโลก เอฟ ซี มีอัฒจันทร์ที่รับรองผู้ชมจำนวนมากทั้งแบบมีหลังคาและไม่มีหลังคา และวันที่ไม่มีกิจกรรมใดๆนะครับ ก็สามารถมาเตะฟุตบอลและวิ่งรอบสนามได้ อัฒจันทร์นะครับมีทั้งหมดสามฝั่ง ซึ่งมีการต่อเติมเพื่อรองรับแฟนบอลได้ถึง ห้าพันสองร้อย คน แยกออกเป็นฝั่งหลังคา ซึ่งจะมีเก้าอี้ส่วนตัวสามารถจุแฟนบอลได้ หนึ่งพันสองร้อย ที่นั่ง ฝั่งตรงข้ามกระถางคบเพลิงไม่มีหลังคาสามารถจุแฟนบอลได้ สองพันห้าร้อย ที่นั่ง และฝั่งแปรอักษรหลังประตูทิศเหนือสามารถจุแฟนบอลได้ หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง สอง สนามกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ สนามกีฬาแห่งนี้นะครับเป็นสนามอเนกประสงค์ในจังหวัดอุตรดิตถ์ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าเส้า อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ปัจจุบันนิยมใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลและเป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลอุตรดิตถ์สามารถจุผู้คนได้ทั้งสิ้น สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่ง สนามที่สาม เอชทูเอช สปอร์ต สเตเดี้ยม สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก สนามแห่งนี้นะครับเป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลวัดโบสถ์ซิตี้ ซึ่งเรื่องความจุเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามีเท่าไหร่ แต่จากที่ดูภาพแล้วเนี่ยน่าจะไม่เกิน ห้าร้อย ที่นั่ง สนามที่สี่ สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงราย สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย เป็นศูนย์รวบรวมสนามกีฬาต่างๆเอาไว้ด้านใน เช่น สนามฟุตบอล เทนนิส ตะกร้อ วอลเลย์บอล ยิงปืน และสระว่ายน้ำเป็นต้น และยังเป็นสถานที่จัดงานการแข่งขันกีฬาระดับจังหวัด ภายในสนามกีฬาก็ยังมีโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เปิดสอนสำหรับเด็กมัธยม แต่จะเน้นไปทางกีฬา สนามแห่งนี้นะครับดูแลโดยอบจ.เชียงราย ทำให้มีข้อดีคือมีการบำรุงรักษาเป็นอย่างดี มีการเชิญชวนชาวเชียงรายมาใช้บริการกัน ส่วนด้านหน้าทางเข้าสนามกีฬาจะมีสระน้ำขนาดใหญ่เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียแต่ไม่มีกลิ่น โดยรอบเป็นทางเดินที่มีต้นไม้ เป็นที่พักผ่อนของชาวเชียงรายในตอนเย็น สนามกีฬาแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเชียงรายซิตี้และเชียงรายล้านนา มีความจุทั้งสิ้น ห้าพัน ที่นั่ง สนามที่ห้า สนามกีฬาโรงเรียนจังหวัดนครสวรรค์ สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงเสนา ภายในอาณาเขตของโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอเมืองนครสวรรค์ เป็นรังเหย้าของสโมสรสี่แควซิตี้ มีความจุทั้งสิ้น สามหมื่น ที่นั่ง สนามที่หก สนามกีฬากลางจังหวัดน่าน สนามตั้งอยู่ที่ถนนมหายศ ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน แน่นอนเป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลน่าน มีความจุทั้งสิ้น สองพัน ที่นั่ง สนามที่ เจ็ด สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือเทศบาลนครแม่สอด สนามแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลนครแม่สอดยูไนเต็ด ส่วนเรื่องความจุก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูจากรูปเนี่ยน่าจะประมาณ สองพัน ที่นั่ง สนามที่ แปด สนามกีฬาอินทนิล มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สนามอินทนิลมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นอนุสรณ์ ห้าสิบ ปีของมหาวิทยาลัยด้วย เป็นสนามกีฬากลางของมหาวิทยาลัย มีทั้งลู่วิ่งสนามบอล ซึ่งตอนเย็นๆจะมีนักกีฬาและประชาชนทั่วไปไปใช้กันเยอะอยู่เหมือนกัน และยังเป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยอีกด้วย สนามกีฬาแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอลแม่โจ้ยูไนเต็ด มีความจุทั้งสิ้น สองพัน ที่นั่ง สนามที่ เก้า สนามกีฬาชากังราวริมปิง สนามกีฬาการบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร หรือสนามกีฬาชากังราว เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในจังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันนิยมใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอล และเป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลกำแพงเพชร สนามกีฬานะครับสามารถจุผู้คนได้ทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยหก ที่นั่ง สนามที่ สิบ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา หรือสนามกีฬาจังหวัดพะเยา สนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในจังหวัดพะเยา ปัจจุบันนิยมใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอล สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรโรงสีแม่ใจธนโชควัฒน์ มีความจุทั้งสิ้น สี่พันห้าร้อยสาม ที่นั่ง สนามที่ สิบเอ็ด สนามฟุตบอลทะเลหลวง สนามแห่งนี้นะครับเป็นสนามฟุตบอลที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเปิดใช้งานในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันนะครับเป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลจังหวัดสุโขทัย และกงไกรลาศยูไนเต็ด โดยมีความจุทั้งสิ้น เก้าพัน ที่นั่ง ค่าเฉลี่ยความจุของโซนภาคเหนืออยู่ที่ หกพันสามสิบสองจุดหนึ่งแปด ที่นั่ง ก็คลิปหน้าก็จะเป็นคิวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ